สวัสดีครับผมช่างตั๊ก EV นะครับวันนี้เราก็มีจักรยานไฟฟ้ามาซ่อมนะครับคันนี้เป็นสีม่วงครับลูกค้าแต่งมาพอสมควรครับตัดท้ายออกนะครับผม ก็คันนี้ลูกค้าใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ก็ อะไหล่ต่างๆก็เสื่อมสภาพตามกาลเวลานะครับมีพวกสนิมขึ้นด้วยนะครับผม แต่ว่ารายการที่จะเปลี่ยนต่างๆก็คือตอนนี้จะมี2อย่างด้วยกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้รถขี่ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้าซื้อแบต ลองมาดูใกล้ๆ ตอนนี้เป็นแบตลิเธียมลูกค้าซื้อมาจาก แอปพลิเคชันนะครับผม ก็ใช้งานได้ไม่ถึงปีก็เสื่อมแล้วนะครับเป็นแบตลิเธียมแล้วก็ เสี่ยงอันตรายด้วยครับเพราะว่าตัวนี้น่าจะประกอบมาไม่ค่อยดีนะครับผมเพราะว่าอาจจะไม่ได้มีรางหรือการกั้นขั้วระหว่างแบตนะครับผม ถ้าเกิดการช็อตหรืออะไรนี้ก็สามารถติดไฟได้เลยครับตัวนี้ สั่งซื้อในแอปก็โปรดเลือกร้านดีๆด้วยนะครับผม หรืออยากได้แบตดีๆก็สั่ง ผมทำได้นะครับ ก็ สองรายการที่ลูกค้าเปลี่ยน รถถึงจะใช้งานได้ก็มี1คันเร่งนะครับคันเร่งเราเป็นมือหนึ่งแน่นอนนะครับไม่มีมือสองนะครับในคันเร่งใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็มีปุ่มสวิตช์เกียร์ด้วยนะครับเหมือนของเดิม ปลอกแฮนด์หลุดหายไปแล้วนะครับผม ซ้ายขวาเลยนะครับ แล้วก็ ต่อมาเป็นแบตตะกั่วมาใหม่ล่าสุดเลยเป็นแบตตะกั่ว15 แอมป์ แบตใหม่ๆเลยครับ เราดูสภาพนะครับ อันนี้เพิ่งแกะกล่องเลย ในกล่องแบตก็จะมีน็อตให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นแบตใหม่ 15 แอมป์นะครับ ถ้าแบตเดิมๆก็คือแค่12 แอมป์ 12-15 นะครับ เป็นของเทนหนึ่งนะครับ ทางร้านมีประกันแบตให้ 6 เดือนนะครับตอนนี้ ราคา 3,500 บาทแบตเก่าตะกั่วเก่าๆนะครับสามารถ turn ได้300 บาทนะครับจะเหลือ 3,200 บาท แต่ลิเธียมตัวนี้ไม่สามารถ turn ได้นะครับเพราะว่าใช้งานไม่ได้แล้วไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผม ก็เดี๋ยวเปลี่ยนไปแล้ว จะทดสอบให้ดูว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ ก็ท่านใดที่มี รถไฟฟ้านะครับอยากเอามาซ่อมเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ หรืออยากได้รถไฟฟ้าคัน รุ่นใหม่นะครับคันใหม่นะครับก็ ทักสอบถามโทรสอบถามได้เลยนะครับร้านอยู่ที่ใกล้5แยกวัชรพลนะครับผมอยู่รามอินทรา39นะครับติดกับซอยรามอินทรา39หรือโทรเบอร์โทรผมก็ได้นะครับเบอร์โทร 0611085963 นะครับหรือ add ไลน์ TAKZ800 นะครับผม ก็วันนี้ ช่างตั๊ก EV ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ใช้บริการนะครับสวัสดีครับ